รีวิว All New ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นตอนสตาร์ทเครื่องยามมื้อเช้านะ มาครับ จัดให้ตามคำขอ All New ปี 2015 เลขไมล์ 360,000สตาร์ทง่ายนิ่มครับ เครื่องดีแอร์หนาว ไม่เปิดก็หนาวครับ กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงปกติ รถได้เดิมบางทั้งคันครับ หน้าตาเดิมน็อตไม่ขยับครับ คานหน้าน็อตไม่ติงเลยนะครับ เครื่องไม่มีไอไม่มีพ่นเลยนะครับ เครื่อง 2005 DDI Euro 4 ครับตัวนี้ รถได้บางครับ อุ้ยเสานี่ งาม